สิบหก ธันวาคมนี้มีเก้าราศีได้โชคเฮงรับเงินล้าน สวัสดีครับทุกท่านอ่า อี พี นี้นะครับเราก็จะมาบอกครับ ว่าใครบ้างที่มีเกณฑ์จะโชคดีร่ำรวยได้เงินจากการเสี่ยงโชคเป็นหลักเลยนะครับอ่าเพราะว่าวันที่สิบหกครับเป็นวันที่ออกรางวัลอาจารย์ก็จะใช้ดาวจรนะครับของวันที่สิบหกนะครับมาเป็นเครื่องพยากรณ์นะครับว่าราศีไหนบ้างนะครับจะได้รางวัลได้เงินและจะได้จากอะไรนะครับตรงนี้เมื่อพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นกับลัคนาราศีเมษดูโดดเด่นมาเลยนะครับดาวประจำตัวดาวอังคารได้ราชาโชคในเรือนการเงินและดาวการเงินก็ดาวศุกร์นะครับไปอยู่ในภพสุภะภพแห่งความสุขความสำเร็จได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันชงเฉงนี่เห็นไหมครับมีเกณฑ์จะได้ครับและดาวราหูอีกครับ ก็มาทับตัวเรามาจากเรือนลาภะครับโชคลาภโอ้โหเนี่ยชัดมากนะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์มีโชคมีลาภสำเร็จร่ำรวยได้นะครับแนะนำนะครับดาวตัวเองเป็นราชาโชคให้ซื้อกับผู้ชายนะครับจะได้โชคนะครับเลขนี้เลขจากตัวเราได้เลยนะเพราะดาวตัวเองอะเช่นเลขวันเกิดเลขอายุเลขที่เราชอบเลขบ้านเลขรถอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าแหมมันตังหงิดตังหงิดมันอยากจะเล่นมากเลยอยากจะออกนะครับซื้อได้เลยนะครับ มีเกณฑ์จะได้เงินได้รางวัลนะครับอ่าและที่สำคัญครับซื้อนะครับโอ้โหเรียกว่าต้องทำอารมณ์ดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอย่างหงุดหงิดอ่าไปซื้อแถวดาวศุกร์ครับคืออะไรตลาดสถานที่ห้างสรรพสินค้าก็ได้หรือดาวราหูกุมลักษ์คืออะไรครับซื้อในโลกออนไลน์ครับเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่นะครับตรงนี้เพราะนั้นก็ทำตามนี้ได้เลยครับมีโชคมีลาภร่ำรวยเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นลัคนาราศีมิถุนครับอันนี้ที่เห็นคืออะไรรู้ไหมครับดาวจันทร์ดาวการเงินวันที่ออกวันที่สิบหกธันวาครับโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคเอาแล้วเงินเป็นโชคก็แปลว่าอะไรมีโชคซื้อกับใครซื้อกับผู้ชายได้เลยนะครับมีเกณฑ์จะถูกสอง ดาวจันทร์ครับเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนพันธุ พันธุคืออะไรเลขบ้านเลขรถไงครับ อ่าและดาวพุธอีกครับเป็นดาวประจำตัวเราและดาวเกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์โอ้โหชัดเจนมากเพราะนั้นคนมิถุนนะครับซื้อเลขบ้านเลขรถได้เลยนะครับมีเกณฑ์จะออกฮ่านะครับฝากไว้นะครับหรือจะเป็นเลขสองเลขสี่เลขหกอะไรพวกนี้มีเกณฑ์มาได้นะครับตรงนี้ อ่าต่อไปครับลัคนาราศีกันเลยครับ เห็นไหมครับดาวจันทร์เลขสองเหมือนกันนอกจากได้ราชาโชคแล้วยังทับตัวเรานะครับและดาวจันทร์เนี่ยมาจากเรือนลาภะก็คือโชคลาภทับตัวไงก็แปลว่ามีเกณฑ์จะถูกรางวัลมีเกณฑ์ได้เงินอ่าเลขจากตัวเราก็ได้นะครับและที่สำคัญ หนึ่งเลขตัวเราสองครับดาวการเงินดาวศุกร์เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนพันธุดาวตัวเองก็เป็น อยู่ในเรือนพันธุเหมือนกันได้นาละอุดมเกณฑ์เห็นไหมเลขบ้านเลขรถอันนี้ก็โดดเด่นเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะไปเสี่ยงโชคไปซื้อนะครับเลขบ้านเลขรถ ที่เราชอบมีเกณฑ์จะออกครับโอ้โหกันก็โชคดีเลยนะครับ ต่อไปเป็นลัคนาราศีตุลครับ อันนี้นะครับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภเห็นไหมยังไม่ย้ายยังอยู่ในเรือนการเงินอ้าวก็โชคลาภโชคลาภอยู่ในเรือนการเงินก็จะมีเงินมีทองและดาวการเงินดาวอังคารก็เป็นราชาโชคดาวศุกร์ดาวประจำตัวเลขหกก็เป็นปทุมเกณฑ์โอ้โหเนื้อหอมนะครับและดาวเกตอีกครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามาอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวโชคลาภเนี่ยแปลว่าได้โชคจากการไปมูไปขอพรเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือฝันแม่น ก็ได้ นะครับแล้วจะถูกเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าฝันเลขอะไรไปเสี่ยงได้เลยครับมีเกณฑ์ออกมีเกณฑ์ถูกได้เงินครับและแนะนำซื้อกับผู้ชายได้เลยเพราะดาวการเงินเป็นราชาโชคแต่ฝากหน่อยนะครับมันดาวการเงินเราไปอยู่มรณะเนี่ยอาจจะต้องเผื่อเผื่อกลับด้วยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สามเก้าเก้าสาม สามหกหกเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นจังหวะหนึ่งเหมือนกันและเลขที่โชว์นี่แหละเป็นเลขที่มีเกณฑ์จะออกได้ชัดมากนะครับของชาวตุลเลยนะครับ ต่อไปครับ ลัคนาราศีพิจิกอันนี้ก็ชัดครับเพราะว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภไปลอยในเรือนการเงินอยู่ร่วมกับดาวศุกร์โอ้โหเป็นคู่ธาตุน้ำนี่แนะนำเลยนะซื้อใกล้ๆน้ำไว้ก่อนอันนี้จะดีเพราะเราชาวพิจิกเนี่ยก็เป็นธาตุน้ำอยู่แล้วถูกโฉลกกับน้ำเห็นไหมซื้อใกล้น้ำจะดีนะครับและที่สำคัญดาวอังคารดาวประจำตัวเราก็โคจรเป็นราชาโชคเห็นไหม แต่เป็นป่าเห็นไหมก็ฝากหน่อยต้องซื้ออะไรต้องเผื่อกลับบ้างก็ดีนะสี่หกหกสี่ สามหนึ่งหนึ่งสามอะไรแบบเนี้ยนะอันนี้ก็จะได้ด้วยและที่สำคัญโอ้โหลืมใส่เลขไปนะครับคือเลขสองครับ เนี่ยไปลอยอยู่ในเรือนลาภะ ได้ราชาโชคอีกเห็นไหมก็แปลว่า วันที่สิบหกซื้อกับผู้ชายไม่พอนะ พระจันทร์คือเกี่ยวกับน้ำอ่าเห็นไหมจะได้รับการเมตตามหานิยมโอ้โหมีอะไรดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ถูกได้อย่างมากและแถมดาวพฤหัสบดีดาวการเงินเดินหน้าแต่สามธันวาอีกโอ้โหเนี่ยพิจิกมีเกณฑ์ถูกมากถูกเยอะถูกก้อนใหญ่ถูกสองเด้งเฮงสองต่อได้หมดเลยนะครับโอ้โหยินดีอย่างมากครับกับชาวพิจิกนะครับ ต่อไปเป็นลัคนาราศีธนูกันบ้างครับ ธนูนี่มีดาวศุกร์กุมลักษ์ได้นาละอุดมเกณฑ์และดาวศุกร์มาจากเรือนลาภะ เป็นคู่ธาตุน้ำซื้อใกล้น้ำก็ได้ดาวประจำตัวก็ได้ทั้งปทุมเกณฑ์องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์โอ้โหดีๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ชาวธนูที่เงียบหายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งกลับมาคึกคักมีโชคมีลาภหรือจะเป็นกินฟรีเที่ยวฟรีกลับฟรีอิ่มจังตังอยู่ครบได้หมดเลยมีลาภปากมีโชคมีลาภมีความสุขสนุกสนานสำราญเฮฮาเอ้ยนี่โอ้โหรับปีใหม่ไปเลยนะครับยินดีด้วยนะครับชาวธนู ต่อไปเป็นชาวลัคนาราศีมังกรครับ ดูเลยครับดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะไงได้ราชาโชคอ่ะถอยหลังกลับมาเป็นราชาโชคและมีดาวอาทิตย์กับดาวเกตอีกครับอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภอาจจะแปลว่าสอง หรือหนึ่งเก้าเนี่ยเลขสองหลักก็คือหนึ่งเก้าเลขเด่นมากนะครับหรือเลขจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลางสังหรณ์เซนส์แรงฝันแม่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะแนะนำไปไหว้พระไปเสริมดวงไปไหว้เทพ นะหรือไปไหว้ไอ้ไข่หรือไปไหว้กุมารนะได้หมดนะซื้อกับเด็ก คนอายุน้อยกว่านะครับเพราะว่าดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนเด็กครับ เห็นไหมถ้าทำตามนี้มีเกณฑ์จะถูกได้ได้เยอะมากเลยนะครับตรงนี้ ฝากไว้ด้วยครับชาวมังกรยินดีด้วยครับ ต่อไปก็เป็นลัคนาราศีกุมครับ แน่นอนครับดาวการเงินก็ดาวพฤหัสบดีก็เดินหน้าแล้วเห็นไหมเต็มกำลังเลยบวกกับดาวประจำตัวดาวราหูก็ยังเป็นเทวีโชคแถมมีดาวพุธกับดาวศุกร์ไปลอยอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภและดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนพันธุพันธุลาภะโอ้โหเลขบ้านเลขรถเลยนะครับจัดไปอย่าให้ขาดและซื้อใกล้ๆน้ำด้วยเพราะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำหรือจะซื้อคนอายุน้อยกว่าเพราะดาวพุธมาจากเรือนปุตตะปุตตะลาภะ แปลว่าอะไร ซื้อกับคนอายุน้อยกว่าหรือลูกจะพารวย อ่าซื้อบอกลูกเลยลูกให้เลขอะไรมาไปซื้อก็มีเกณฑ์จะถูกได้เหมือนกัน เลขบ้านเลขรถเลขจากลูกอะไรพวกนี้นะครับว่า เลือกได้เลยนะโอ้โหแล้วถ้าถูกนี่ถูกก้อนใหญ่เหมือนกันนะเพราะโอ้โหพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเห็นไหมมันก็เสริมกันดาวพฤหัสก็เป็นดาวดวงใหญ่ราหูแล้วก็ใหญ่มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเพราะนั้นมีเกณฑ์ถูกเยอะถูกมากครับยินดีด้วยนะครับตรงนี้แหมใครถูกก็บอกข่าวกันได้นะครับ สุดท้ายครับก็ต้องเป็นลัคนาราศีมีนสิครับดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวก็เป็นเกษตรก็มั่นคงดาวอังคารดาวการเงินเห็นมันก็โคจรได้ราชาโชค ก็มีโชค แล้วก็ดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะก็เป็นเกษตรแล้วก็เดินหน้าโอ้โหโดดเด่นซื้อคนมีอายุมากกว่าผู้ชายและเดินทางออกไปซื้อนะครับซื้อแถวตลาดห้างสรรพสินค้าหรือซื้อออนไลน์อะไรพวกนี้แต่ซื้อแล้วต้องกลับด้วยหรือระวังถูกแต่เจ้าอั้นจ่ายครึ่งเดียวเพราะดาวอังคารดวงนี้เป็นปุปุปะปะครับไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือซื้อแล้วต้องกลับเช่นสามห้าห้าสามอะไรแบบนี้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยที่ไม่ได้เขียนเลขลงไปคือเลขสองครับเลขสองวันที่สิบหกเนี่ยพระจันทร์ได้ราชาโชคเล็งกับพฤหัสตัวเราจะเป็นสองห้าห้าสองก็ได้นะครับตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นมีมุมที่ชัดมากว่าจะร่ำรวยว่าจะถูกเพราะฉะนั้นยินดีด้วยกับเก้าราศีที่บอกนะครับถ้าพื้นดวงเดิมดีมีเกณฑ์ถูกได้เยอะมากนะครับตรงนี้ แต่แน่นอนครับถ้าอยากจะรู้ดวงชะตาจริงๆต้องดูพื้นดวงนะครับว่าจะมีโชคหรือเปล่าถ้าสนใจก็มาดูกับอาจารย์เกตเทวาได้นะครับก็ไปฟังคลิปต่อนะครับว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรดูรับปีใหม่ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ถ้าสนใจก็ตามนี้ได้เลยครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อน